ยอดขายโตขึ้น ลดค่าใช้จ่าย ลูกค้าได้ส่วนลดมากขึ้น Lazada แจกเครดิตให้ร้านค้าสร้างแบบไม่ต้องจ่ายเองทั้งหมด เพราะนี่คือเครดิตดิจิทัลร้านค้า หรือ SVC ตัวช่วยลับที่ทำให้ยอดขายปังขึ้นได้จริง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lazada University วันนี้เราจะพามารู้จักกับ SVC กันว่าคืออะไร ใช้ยังไงให้ยอดโตแบบไม่ต้องเหนื่อย Seller Virtual Credit หรือ SVC คือสิทธิประโยชน์ที่ Lazada มอบให้กับผู้ขายเป็นเครดิต เมื่อร้านค้าสามารถบรรลุเป้าหมายจากโปรแกรมที่กำหนด สามารถเอาเครดิตไปสร้างโปรโมชั่น Co-Fund Voucher หรือ Co-Fund Price Cut และ Lazada จะสนับสนุนค่าใช้จ่ายบางส่วนในการช่วยเพิ่มยอดขายอย่างต่อเนื่อง SVC จะมอบให้กับผู้ขายผ่าน สอง กรณีคือ หนึ่ง ผู้ขายที่เข้าร่วมโปรแกรม Top Seller เช่น เอส บี พี เอส บี พี Plus และ เจ บี พี เป็นต้น สอง ผู้ขายที่ไม่ได้เข้าร่วมโปรแกรม Top Seller เช่น ศูนย์การเติบโตร้านค้า และอื่นๆ เป็นต้น โดยผู้ขายต้องบรรลุเป้าหมายหรือผ่านเกณฑ์ของแต่ละโปรแกรมในช่วงเวลาที่กำหนด
ภาพรวมของ Seller Virtual Credit บรรลุเป้าหมาย ได้รับ SVC สร้างโปรโมชั่น Co-Fund Voucher หรือ Co-Fund Price Cut เพิ่มยอดขาย หลังจากได้รับ SVC แล้ว ร้านค้าสามารถตรวจสอบเครดิตคงเหลือได้ที่นี่ โดยสามารถดูได้ทั้งยอดเครดิตทั้งหมด เครดิตที่ได้จากแต่ละโปรแกรม และรายละเอียดธุรกรรมที่เกี่ยวกับ SVC วิธีตรวจสอบ ผ่านหน้ากระเป๋าสตางค์ที่ใช้ร่วมกัน รายละเอียดธุรกรรม ผู้ขายสามารถตรวจสอบ SVC ได้ที่ส่วนของรายละเอียดธุรกรรม หนึ่ง ผู้ขายสามารถใช้ตัวกรองเพื่อดูรายละเอียดธุรกรรมได้ สอง Operation จะถูกแบ่งออกเป็น ห้า ประเภทคือ เติมเงิน จำนวน SVC ที่ผู้ขายได้รับ การปรับ หัก เพิ่ม ในกรณีที่ผู้ขายได้รับ SVC ไม่ตรงกับความเป็นจริงที่ควรจะได้ Lazada จะทำการหักปรับเพิ่ม การหักเงิน จำนวน SVC ที่ถูกหักในคำสั่งซื้อนั้นๆ คืนเงิน คำสั่งซื้อถูกยกเลิก ตีคืน SVC จะถูกคืนกลับให้กับผู้ขาย สาม Business Type ผู้ขายสามารถเลือกได้ว่าจะดูธุรกรรมจาก Co-Fund Voucher หรือ Co-Fund Price Cut ผ่านหน้ารายละเอียดคำสั่งซื้อ หนึ่ง ที่หน้ารายละเอียดคำสั่งซื้อ สอง ระบบจะหักค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคูปองเต็มจำนวน สาม หลังจากสถานะของคำสั่งซื้อ ยืนยันแล้ว ระบบจะคืนตามสัดส่วนที่ Lazada สนับสนุนในชื่อ Seller Virtual Credit Seller Virtual Credit Co-Fund Price Cut ผ่านหน้ารายรับของฉัน หนึ่ง คลิกที่ การเงิน รายรับของฉัน สอง คลิกที่แท็บ โอนเงินแล้ว เพื่อดูยอดการใช้ SVC การคำนวณ Lazada จะเรียกเก็บค่าธรรมเนียม Lazada Funds Commission from Seller Virtual Credit ซึ่งเป็นค่าคอมมิชชั่นในการใช้ SVC โดยจะแสดงเป็นรายการแยกให้เห็นอย่างชัดเจน เพื่อให้แน่ใจว่าโปรโมชั่นเหล่านี้สอดคล้องกับโปรโมชั่นอื่น ๆ บนแพลตฟอร์ม Lazada ตัวอย่างร้าน เอ็กซ์ วาย แซด มี SVC และใช้ในการสร้าง Co-Fund Voucher ตามอัตราดังนี้ อัตราสนับสนุนของ Co-Fund Voucher หรือ Co-Fund Price Cut อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Lazada ต่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ขาย เปอร์เซ็นต์ของ Lazada Fund Commission from Seller Virtual Credit จะเท่ากับค่าธรรมเนียมการใช้บริการแพลตฟอร์มที่ผู้ขายจ่ายในสินค้าหมวดนั้นๆ ในตัวอย่างนี้สมมติว่าอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ร้านไหนที่ยังไม่ใช้ SVC ห้ามพลาดเด็ดขาด เข้าไปเช็คแล้วสร้างเครดิตให้ลูกค้ากันเลย เพิ่มยอดขายง่ายๆแบบนี้ ต้องจัดแล้ว อย่าลืมใช้ก่อนหมดเขตนะคะ แล้วพบกันใหม่ที่ Lazada University สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ